รองทดเทเองก็ยืนต้องเปลือเวลีจำกัด แต่ละชั่วโมงก็ต้องมีกันชั่วโมง บาทก็ต้องยืนเอาบอกโอนยืนบาทพอยืนเปลือจรชั่วโมงก็ แต่ก็ลำบากเรียนรถเทที่ก็เป็นธุระของบาทโตวันไปของไทยเบ
กินข้าวกันครับ
ที่ก็เรียนการมีกบอล ก็ต้องยืนเด้อบาทเอาบอกโอนยืนบาทเอาเทียบาทเรื่องตามบุรุษในบรรดายืนโตถวายบาทโตทอดที่โรงเรียนยืนบาทเพื่อสมทบทุนบาทสร้างโดมโอยนักเรียนคนยืน
ฟังฟังประกาศก่อน
บาทก็เราที่บาทคนใหญ่โดยก็ต้องยืนเอาบอกโอนบาทบาทเตรียมความพร้อมบาท ที่ เดิมชื่อเนาะก็บาทตามเรียกาวก็ต้องยืนบาทเดินตามเราเลยบาทโอเคตามนู่นเลยบาท
เขาพูดว่าไงครับ
อ๋อเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วเตรียมตัวให้ออกไป ไปดูวันแห่
ดูบัตวันแฮ
อืมไปช่วยกันแห่ เข้าโรงเรียน
อืม
อืม ทางต้นมะขามมันก็พร้อมแล้วอืม
เข้าแห่ไก่เนาะ
ก็เออจากนี้ไปโรงเรียนนี่แหละ
จากนี้ไปโรงเรียนเองเหรอ
อืม จะเดินตามถนนลาดยางไปเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าเข้าไปในหมู่บ้านไปอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว เพราะว่ามันจะเสียเวลา
อืม
อากาศมันร้อนด้วย
ตัดตรงเข้าไปเลย
อืม
อืม โอเค รู้เรื่องแล้วครับเขาจะตั้งขบวนแห่ <coughs> ขบวนพระป่าไปโรงเรียนนะครับผม
อ่า ว้าวโอเค ตอนนี้ก็ เอ่อ ไอ
ไอ้เนี่ยอีกอ่ะกินของหวานกินน้ำหวานหรือเปล่า
ใช่ ของหวานเยอะ
กิน กินของหวานกินน้ำหวาน
ทำไมอยู่นี่ กินแต่โค้กเลย กินแต่โค้กโค้กเต็มท้องเลย
<laughs>
น้ำเปล่าไม่เอาเลยกินแต่โค้กเลย
ตอนนี้ได้ขับรถออกจากบ้านเนาะเนาะออกเดินทาง
จากสุรินทร์
ไปต่อ จากสุรินทร์ไปปากช่องนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้พาแม่มาด้วยนะคะ
กัปตันสวัสดีครับ
พี่บู อ่า <laughs> พี่บูพี่บู อ่า นี่นะมาแล้ว ตอนนี้ก็มุ่งหน้าปากช่องนะคะ ตอนนี้เราออกจากสุรินทร์เนาะ นะโอเค คนขับรถเป็นจังไดโอ้โห เสื้อลายดอก อ่า
ได้มาหลายตัวก็เลยต้องใส่ จนครบวันอ่ะ
เออ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา มี อ่า
บรรยากาศข้างทางดีๆเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกัน
ใช่
โอ้ไฟแดง แถวอำเภออะไรครับเนี่ยเยอะมากเลย เป็นร้อยร้อยร้านเลย
อำเภอประโคนชัย
นะ
ใช่
หมด หมดหรือเปล่า
หมดหรือเปล่า
โน่นอีกเหรอ
ยังมีข้างหน้าอีกนะ
โอ้ยังมีอีกเซต สองฝั่งทางเลยเนาะ
อืม
เป็นร้านขายข้าวหลามนะฮะเป็นทางผ่าน ที่เราจะเดินทางจากสุรินทร์ไป ปากช่องนะครับ แถวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภออะไรนะฮะแต่ว่า ขายข้าวหลามเยอะมากสองข้างทางเนาะ นะเพิงกันเป็นเป็นร้อยร้อยเพิงกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เลย ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่อำเภออะไรนะครับ ถัดมาจาก ขายข้าวหลาม แถวนี้ก็จะเป็นการ ขายผึ้งป่านะฮะ รังผึ้งป่าเขาว่า เห็นป้ายเขาเขียนไว้อย่างนั้นเนาะ เขาตั้งเรียงเป็นขวดไว้เป็นเป็นรังก็มีนะครับ เป็นรังก็มี ถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นมะขามแช่อิ่ม วู้ฮู้วู้ฮู้กินไหม
อ่าจอดหน่อย
ฮะ
จอดหน่อย
กินใช่ไหม
เนี่ย
คนคนคน คนนั่งง่วงนะครับคนขับไม่ง่วง ไป อาหารระหว่างทางเดี๋ยวจอดในร่มก่อน เอ้ย รีแลกซ์ก่อนเนาะ
มีให้กันก่อนนะ
โอ้ ลืมครับ ฮ้อน เดี๋ยว
ทางเลย
อึ๊บ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ
ลองลอง
ชิม
ชิมดู ชอบไหมรสชาติ
ทำเองเลยครับเนี่ย หรือว่าไปรับมา
ผมรับเขามาแล้วมาเที่ยวอยู่เที่ยวไหน
อ๋อ
ก็
รสชาติ
ฮะ
รสชาตินี้อร่อย
อร่อยเหรอ ไม่ต้องกินก็อิ่มแล้วนี่
ว่า
นี่เขาบอกว่าแช่ก็อิ่มนี่ นี่
ขายยังไงคะนี่
ล้างมืออยู่กัน โลร้อยสี่สิบบาทครับผม
โอ้
เอาเท่าไหร่ดีครับ
โลละร้อยสี่สิบเหรอเอาครึ่งโลก็ได้ครับ
ครับ เขาขายกันร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบผมเคยเอาฝักใหญ่มาไงแล้วทีนี้มันไม่สวย ฝักใหญ่แล้วมันตัดตัดมา สั่งดีแต่ที่แรกๆ
อันนี้อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
เริ่มพระเกียรติครับผม
เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับ เอาร้อยหนึ่งเหรอ เอาโลหนึ่งหรือร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบนะ
เอาครึ่งโลเหรอ
ครับครับ
ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
ครับผม
เอาร้อยหนึ่งก็ได้พ่อค้าให้แปดขีด
อ้าวอ้าวหนึ่งก็ได้
เอาไหม
เอาค่ะ
เอาเอาครับ
แปดขีดนะลูกค้าได้กำไรนะ
<laughs> อ่ะ
ไปเที่ยวไหนกันมาครับ
ไปอยู่แถวสุรินทร์ ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย ไป แล้วก็จะไป ปากช่องต่อ ไปหนึ่งผลงาน มะม่วงแช่อิ่ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ไป ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนคุณตาได้นะครับคุณลุงได้เนาะ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหรอ
พาครอบครัวมาอยู่เขาอยู่ด้วยไม่ได้
มันมันมันเหงาอะดิ
เคยเคยเคยเลี้ยงอยู่สมุทรปราการไงเขาโตที่นู่นเขาเกิดที่นู่นโตที่นู่นแล้วพอดีเราเกษียณมาแล้วพามาอยู่เขาอยู่แต่ในห้องอ่ะปีหนึ่งเขาเลยขอกลับไปที่เดิม
อ๋อ โอ้
เอา
ผมเลยอยู่คนเดียว
แล้วทำทำไร่ทำนาไหมครับหรือว่าทำเฉพาะแบบนี้เลย
ทำ
ขายอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ทำทำนาเหมือนกัน
อ๋อครับผม โอเคขอบคุณครับคุณตาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ อ่ะเป็น มะม่วงแช่อิ่มนะฮะ
มะขาม
โอ้โห มะขามนะฮะ เออแล้วเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางต่อเนาะไป ปึ๊บ ง่วงเหงาหาวนอนครับผม ปึ๊บ โอ้ย ไปข้างหน้านู่นนะมีเพียบเลย เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
ที่มันไม่เปรี้ยวคู่ละร้อย
ตอนนี้แวะข้างทางนะคะ
เรามาเค็ม
แวะข้างทาง
คู่ละร้อย
มาซื้อของกลับไปกินที่บ้านนะคะ
ใช่
เป็นทางของฝากด้วยเนาะ อ่าจะเป็นแถวแนวยาวเลยนะคะ มี ขายข้าว ข้าวใหม่ มะลิ ตรงนี้ก็จะเป็น ไข่มดแดงขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
จ้าจะ ได้ได้เลยค่ะค่ะได้เลย
ไม่ได้เอานี่นะ
นี่คือร้าน ขวัญเรือนเนาะมา แม่ได้อะไรแม่ได้มัมไปแล้ว ได้
เอาปลาร้าไหมเนี่ยปลาร้าตำส้ม ปลาร้าปลากระดีเหรอ
ยาย
จ้ะ
ยายมีหรือเปล่า
ปลาปลากระดี
ถุงเท่าไหร่
บ้านยายมีไหม
กระปุกละห้าสิบจ้ะ มีห้าสิบมีร้อยห้าสิบก่อน
มันสะดวกนะเดี๋ยวนะ เออเอาไปตำส้มตำ
ได้เลยค่ะ เปล่าห้าสิบนะคะ
เอาไปตำส้มตำ
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
อ่า
ดูไข่มดแดงเหรอ
โอเค
อันนี้ปลาปลาจอมเหรอ
ปลาจ่อมกุ้งค่ะป้า
ประจ
เหรอ
เขาเขาเรียกตลาดอะไร
ตลาดเอ่อแผงเฮ็ดหัวถนนจ้ะบ้านนางรองจ้ะ
แผงเห็ดหัวถนน
ใช่
บ้านนางรอง
บ้านนางรอง
อ๋อเรามา
สองสามสามร้อย
ซื้อของฝากมันเป็นแบบให้ดู ยาว
ขนมไม้ขาย
นะครับ
ำไม่เอา
ระยะทางร้านนี้ประมาณสักเป็น
ยาวมาก ป้าสามร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
นู่นถึงนู่นนะครับ จักประมาณกี่ล้านค้านี่
ประมาณเกือบเจ็ดสิบล้าน
เกือบเจ็ดสิบล้าน
ใช่
นี่มีแม่มดแดง
มัน มันก็หลายหลายเจ้าของนะ
และเจ้าของหลายเจ้าเป็นเจ้าของเอง
แกงผักหวานแต่มันแพงไปร้อยหนึ่งเลย
ก็เป็นเจ้าของเองแต่ว่าร้านเล็ก
แต่ถ้าซื้อซื้อซื้อ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวไปหาดูในตลาด
มันมีอะไรบ้างเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
ไข่มดแดง
ๆไข่มดแดง
แช่น้ำไว้แบบนี้มัน
ว่าทำไมแช่น้ำ
จะได้ไม่เสียบอก
มันไข่มันจะไม่แตก
อ๋อ อันนี้สุดยอด ปลาทุกอย่าง อะไรเอ่ย
ดักแด้
ก็จะเป็น ต้ม ปลา ปลาปลาส้ม
ปลาส้ม
เจียวบองก็มีนะ เอ้ยปลาร้าสับ
ปลามัน
ไอ้เนี่ยไงเขียดแห้ง
เขียดแห้ง
อันเนี้ยอันเนี้ยปลาส้มผมเชื่ออยู่ อันเนี้ยปลาขาวนี่
อืม ปลาขาวอ่านั่นปลาส้มจ้า
อันนี้มันสีส้มอ่ะนะ
จ้า <laughs>
เราเดินไปจะเอาอะไรอีกไหม
อันนี้กระบอกนะครับกระบอก
มากระบอก
ไปเลย ส่วนใหญ่จะเป็นตลาดขายเทศนะครับ ฝาก
<laughs>
ฝาก
โอเคค่
แล้วก็เปิดดู เราถ่ายไปอย่างนี้แล้วก็เปิดดูเลย
จ้ะ
พิมพ์ชื่อไปว่าเอกกี้ซียู พิมพ์เข้าไปเอกกี้ซียู ก็จะเห็น
จ้ะ
เราทำดูช่องนะ
เป็นยูทูบนะจ๊ะ
เป็นข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะแม่เนาะ
ลงร้านไหนถ่ายร้านนั้น
จ้ะ
เป็นยูทูบเขา
จ้ะ
อ่า
ถ้าว่าพิมพ์ชื่อไปเอกกี้ซียูจะเห็นเลยนะ
จ้าใช่แล้ว <laughs>
เหมือนกันหมดทุกร้านนะลูก
เหมือนกันหมดค่ะป้า
ขายร้านเดียวเหมือนกัน
ขายเหมือนเหมือนกันค่ะป้า
เป็นแถวยาวไปเลยเนาะวันนี้ตรงนี้ เป็นตลาดใหญ่นะคะยาวเลยตรงริมข้างทางนะคะตอนนี้
หกสองสี่นะครับ
อันนี้ก็คือหม่ำเนื้อไงหม่ำเนื้อ
ตลาดของฝากเยอะแยะ
หม่ำเนื้อกับหม่ำหมู
อ๋อ
อันนี้เขียด โอเคอ่ะพี่อะไรเนาะ
จ้ะ
เจ้าชื่ออย่าง ขวัญเรือนเหรอจ๊ะ
ขวัญเรือน
ขอบคุณนะครับพี่ขวัญเรือนขอบคุณครับที่ให้ ที่อุดหนุนที่ให้เราอุดหนุน
จ้ะ
อันนี้ข้าวปลูกเองเหรอ
อ่ารับเข้ามาแต่ว่าเป็นของมารีสุรินทร์
อันนี้มันเข้าสุรินทร์จะมาปลูกมา
โอ
ใช่
ปลูก้เองได้ไงมันต้องบ้านแม่
ข้าว
ไม่ข้าวหอมสุรินทร์
ข้าวหอมสุรินทร์
เม็ดสวยมากป้า
ครับ
โอ้
ไม่ขายกระสอบ
สี่ร้อยจ้ะ
อันนี้สี่ร้อยบาทนี่
เม็ด สวยนี่เขาใหม่ของเราค่ะ
อันนี้พูดทำไมเหมือนโคราชจัง
จ้ะโคราชโคราชจ้ะ
เป็นคนโคราชนี้
ใช่ค่ะ
แกอยู่อำเภออะไรนี่
อำเภอเสริงสาง
เสริงสาง
เจ้าก็พูดคือเนาะว่าเจ้าคนสกลพูดโคราชเนาะ
นี่ฉันอ่ะฉันฉันจะไปฉันจะไปปากช่องนะ
ใช่ค่ะ
ฉันก็ต้องพูดโคราชหน่อย
จ้ะ
ไปเที่ยวไปโอเคเดินทางต่อขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าก่อนเรือน
จ้ากลับแล้วจ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรา
ขอบคุณหลายๆค่ะป้า
จะเดินทางต่อกันนะฮะ
จ้ะ
แวะ ดูของฝากของฝาก
เดินทางกลับนะคะตอนนี้ไปต่อนะคะ
เยอะนะครับร้าน
แล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตามไปแวะไปที่ไหนยังไงอีกเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ